ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวมเสื้อตัวเดิมนะครับ ในวันที่มาออดิชั่นวันแรก และวันนี้เป็นวันครบรอบสำหรับบทเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ได้เห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ใส่เสื้อตัวเดิมแล้วนะครับ เป็นเสื้อสีขาวของแบรนด์ Prada นั่นเองครับทุกคนเนาะต้องบอกแบบนี้ครับ แล้วก็เป็นเสื้อในตำนานด้วยที่ทุกคนเนี่ยพูดถึงนะครับสำหรับวันนี้ และบรรยากาศ check sound วันนี้นะครับเราจะได้เห็นว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยสวมเสื้อตัวนี้ขึ้นไป check sound นั่นเองนะครับและจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะให้กับชาวขอนแก่น อาจจะใส่เสื้อตัวนี้ขึ้นโชว์หรือเปล่า แต่อุ้มอิมว่าไม่น่านะ น่าจะเป็นชุดสวยงามเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เห็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ สวมเสื้อตัวเดิมแล้วใจฟูเนาะทุกคนเสวมสวมเสื้อตัวนี้แล้วเรารู้สึกว่าย้อนกลับไปวันวานอีกครั้ง หวนกลับไปคิดถึงวันแรกที่อุ๋งอิ๋งมาออดิชั่นอีกหนึ่งครั้งนะครับ กับแววตาที่ใสซื่อบ้านๆและตอนนี้เนี่ยแววตาน้องก็ยังเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับทุกคนทางช่องพ่อเอกแม่หน่อยครับ ก็ได้มีการอัพคลิปวิดีโอครับ ให้เราได้ได้ชมกันนะครับ ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยสวมเสื้อตัวนี้ แล้วก็กางเกงตัวเดิมไหมครับทุกคน กางเกงตัวเดิมไหมอ่ะคนละตัวเนาะแต่เป็นเสื้อตัวเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยอุ๋งอิ๋งก็คือแววตาแบบไหนก็ยังแววตาแบบนั้นครับ คือไม่สามารถมองอุ๋งอิ๋งเป็นผู้ใหญ่ขึ้นได้เลยสำหรับอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะ ยังมองว่าอุ๋งอิ๋งยังเป็นเด็กคนหนึ่งนะครับ ที่น่ารักเสมอต้นเสมอปลายนะครับ ทุกคน แล้วก็วันนี้เราเห็นแล้วว่าน้องมาในชุดนี้แปลว่าน้องเนี่ยทำเพื่อแฟนคลับจริงๆนะครับ แล้วก็ขอแอบกระซิบนิดนึงว่ามาลัยจากช่องยายไลเนี่ยหลักแสน มาลัยจากช่องพี่ฟ้าใสหลักแสน แล้วมาลัยบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญหลักเท่าไหร่ไม่รู้ขอให้ทุกคนเข้าไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือขอบคุณมากๆ ตอนนี้แฟนคลับอของทั้งพ่อโจเนาะคนผู้ให้คนผู้สร้าง แล้วก็ลูกสาวคนผู้ปังผู้ดังเนี่ย ทุกคนก็คือรัก อุ้มอิ่มดีใจมากเลยนะครับ ที่ทุกคนเข้าไปในกลุ่มนี้แล้วก็เข้าไปร่วมกันทำอะไร เพราะว่าบอสโจกับอุ๋งอิงรู้สึกว่าจะชอบกลุ่มกลุ่มนี้นะ เพราะว่าน้องเนี่ย โอ้เนาะเวลาเจออุ้มอิ่มน้องก็คือแบบนะ ขอบคุณบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญนั่นเองนะครับ ทุกคนก็วันนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าอุ๋งอิงมาในชุดสีขาวสีเดิมเนาะอะมาดูว่าวันนี้อุ๋งอิงจะร้องหอบฝันเปิดตัวไหม หรือวันนี้อุ๋งอิงจะ check sound ด้วยเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านไหม หรือร้องเพลงฮักลาที่ผาแต้มนะครับ ก็มารอติดตามกันแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ซึ่งวันนี้พ่อเอกเนี่ย ก็ได้เขียนแคปชั่นนะครับบอกว่าครบรอบ ปีหอบฝันมาหลังฮ้าน แฮชแท็กอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับซึ่งแฟนคลับก็ไปคอมเมนต์นะครับบอกว่าโอ้จะแม่นเป็นบุญบุญตาวาสนาเนาะพ่อเอกที่ได้มาเจออีหล่าอุ๋งอิ๋งกับอ่าเป็นพ่อลูกกันนะครับแล้วก็มีจะแต่จะรวยจะดังไปหน้านะครับหอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังฮ้านนะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้น้ำตาไหลทุกครั้งเพราะไม่ใช่แค่บทเพลงแต่มันคือสตอรี่เรื่องราวของหนูและ เอฟ ซี หลายคนกำลังใจจากใจและตลอดไปนี่คือ เอฟ ซี นะครับไปคอมเมนต์เนาะ ปลื้มปิติกับวงสาวน้อยและอีหลาน้อยมากๆจงทำตัวให้เป็น แก้วก้นรั่วนะลูกนะครับเติมน้ำ ไม่มีวันเต็มเหมือนกับอีหลาที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะครับให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงเฮงปังปังนั่นเองซุปเปอร์สตาร์ติดดินขวัญใจมหาชนนะครับนี่แฟนๆก็ได้ไปคอมเมนต์แบบนี้นะครับแล้วก็บางคนก็บอกว่าแม่หน่อยน่าจะใส่เสื้อสีเขียวตัวนั้นด้วยเนาะนะครับเดินเข้าไปหลังเวทีหาพ่อใหญ่โจ กับลิงน้อยนะครับวันที่มาออดิชั่นเนาะจริงๆน้องจริงๆแม่หน่อยน่าจะใส่เสื้อเขียวด้วยเนาะทุกคนนะ เห็นอุงอิงใส่เสื้อตัวนี้แล้วรู้สึกว่า พ่อพ่อแม่แม่อายุน้อยลงตามมาทันทีจริงนะ นะเนาะทุกคนเรารู้สึกว่าอุงอิงใส่เสื้อตัวนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราอายุน้อยลงไปปีหนึ่งอะ เดินทางปลอดภัยครับทุกคนจ้าเอากำลังใจจากพ่อไปอีกหนึ่งดวงนะลูก โอ้โห เอฟ ซี ไปคอมเมนต์เยอะมากๆเลยนะครับทักทายยามแรงๆทีมงานรถตู้นะครับส่งกำลังใจให้ทีมงานรถตู้จ้าจากชัยนาทครับนะครับสาวน้อยมหัศจรรย์ขวัญใจมหาชนของจริงของแท้ไม่จกตานะครับ ยินดีที่ได้ครบรอบหนึ่ง หนึ่งปีหอบฝันมาหลังฮ้านนี่คืออ่า เอฟ ซี แฟนคลับนะครับที่เข้าไปคอมเมนต์ นะครับวันนี้ก็โอ้โหได้เห็นอุ๋งอิ๋งใส่เสื้ออีกหนึ่งครั้งนะครับก็เป็นที่แตกตื่นนะครับนะเป็นที่แตกตื่นของแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับวันนี้ เห็นไหมครับทุกคนน้องไปปรากฏตัวที่ไหนเนาะ ไม่มีใครไม่รู้จักครับกับ เด็กหญิงอุ๋งอิ๋งนะครับกับ รางวัลขวัญใจมหาชน น่ารักมาก เรายังเห็นว่าน้องเป็นเด็กเหมือนเดิมเนาะทุกคน อุ้มอิ่มเนี่ยเป็นคนที่ ไม่เคยมองอุ๋งอิ๋งว่าน้องโตเลยอ่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มองแบบอุ้มอิ่มไหมอ่ะอุ้มอิ่มมองว่าน้องแบบ ยังไม่โตเลยอ่ะสำหรับอุ๋งอิ๋งอ่ะยังเป็นเด็กเป็นเด็กในสายตาอุ้มอิ่มอยู่นะนะครับ น้องยังเป็นเด็กในสายตาอุ้มอิ่มข่าวกระแสอยู่นะครับไม่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยอ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครหวนใครคิดถึงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับใครคิดถึงโมเมนต์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคลิปแรกบ้างนะครับกับคลิปหอบฝันมาหลังฮ้านเนาะน่ารักมากนะครับแล้วก็อยากอยากเห็นวันนี้นะครับอยากเห็นอุ๋งอิ๋งเนี่ยร้องเพลงนี้อีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับหอบฝันมาหลังฮ้านบนเวทีเนาะวันนี้มีบัตรกลุ่มปิดใช่ไหมครับทุกคนวันนี้มีบัตรกลุ่มปิดใช่ไหมครับวันนี้มีบัตรกลุ่มปิดด้วยเนาะใครที่ยังวันนี้เนี่ยแม่เอมมี่แม็กซิมเนี่ยก็ cover เพลงนี้ด้วยนะครับคุณพี่เอมมี่แม็กซิมเนาะสำหรับหอบฝันมาหลังฮ้านก็เป็นเวอร์ชั่นเพราะๆอีกหนึ่งเวอร์ชั่นนะครับเป็นแบบเวอร์ชั่นอะคูสติกนะครับเป็นเวอร์ชั่นอะคูสติกนะครับเนาะนะครับก็เอาสำหรับวันนี้นะครับส่งกำลังใจนะครับนะครับส่งกำลังใจนะครับไปให้ทางอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้มาในชุดหอบฝันมาหลังฮ้านพอดีอ่านคอมเมนต์ไปด้วย แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะครับก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสอีกเช่นเคยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ